ยุงเยอะ กับดักยุงที่ใช้แสงล่อราคาถูกส่วนใหญ่ก็ใช้ไม่ได้ผล วันนี้เราขอเสนอ CONTROZ หกสิบหก กับดักยุงพรีเมียมจากประเทศเกาหลี ดักจับยุงได้มากกว่ากับดักอื่นอย่างน้อย ห้า เท่า เพราะหลอด แอล อี ดี ของ CONTROZ หกสิบหก ออกแบบมาเพื่อให้ยุงไม่สามารถต้านทานการดึงดูดได้ โดยมีผลการทดสอบยืนยันที่ชัดเจน นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมกับดักยุงที่ใช้แสงล่อราคาถูกส่วนใหญ่ใช้ไม่ได้ผล นอกจากนี้หลอด แอล อี ดี ของ CONTROZ หกสิบหก มีประสิทธิภาพดีกว่าเครื่องดักยุงที่ใช้หลอด ยู วี ฟลูออเรสเซนต์ สิบสาม เท่า และใช้ได้นานกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ แปด เท่า อีกทั้งแสงดึงดูดยุงของ CONTROZ หกสิบหก ยังเป็นแสง ยู วี เอ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสายตา CONTROZ หกสิบหก สามารถเปิดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้มั่นใจได้ว่ายุงที่ออกหากินทั้งกลางวันและกลางคืนจะถูกดักจับ โดยมีค่าไฟเฉลี่ยประมาณ สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น เครื่อง CONTROZ หกสิบหก มีน้ำหนักเบา สามารถจับยุงได้หลากหลายชนิด รวมไปถึงแมลงบินขนาดเล็กอื่นๆอีกด้วย